All New XFORCE นะคะ HEV ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับมิตซูรถสวย by เซลอูนะคะ เซลอูค่ะมีรถ All New XFORCE นะคะ มารีวิวให้ลูกเพจทุกท่านได้ชมกันค่ะ ก่อนจะไปชมนะคะ เซลอูฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจของเซลอูด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ว่ารุ่นนี้นะคะเขามีออปชันอะไรบ้างและชุดแต่ง ห้า อย่างมีอะไรบ้างไปกันค่ะ สำหรับรุ่น All New XFORCE HEV นะคะ มีให้เลือกถึง สาม รุ่นเลยนะคะ รุ่นเริ่มต้นค่ะเป็นรุ่น Ignite นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และรุ่น Ultimate นะคะ รุ่นที่ สอง ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ต่อมารุ่นที่ สาม นะคะ เป็นรุ่น Ultimate X นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น XForce Ultimate X นั่นเองนะคะ การดีไซน์ด้านหน้าของเขานะคะ มาพร้อมกับโลโก้ XForce นะคะ ตรงฝากระโปรงด้านหน้าเป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับการดีไซน์นะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นทรงแบบรังผึ้งนะคะ แล้วก็ดูสปอร์ตดูดีนะคะทำให้ดูใหญ่ขึ้นแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีขึ้นค่ะ ดูสวยงามมากๆเลยนะคะ ยังไม่พอค่ะสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ และคันนี้ค่ะชุดแต่ง ห้า อย่างที่เซลล์อูได้แจ้งไปเริ่มจากด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นนะคะชายกันชนด้านหน้านั่นเองค่ะ เขาจะเป็นสี รมดำแบบนี้เลยนะคะทำให้ดูมีมิติแล้วก็ดูสวยงามเข้ากันกับตัวรถนะคะ ต่อมาในส่วนของด้านข้างค่ะ และสำหรับรุ่น Ultimate X นะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นของเขาเลยนะคะ ก็จะเป็นการดีไซน์นะคะ ด้านหลังคาค่ะ เขาจะดีไซน์เป็นสีดำนะคะ นี่ออกแบบโทนดำขาวตัดดำเหลืองตัดดำแดงตัดดำนะคะนี่และมาพร้อมกับกระจกด้านข้างนะคะ ที่มีไฟเลี้ยวด้านข้างมาด้วยค่ะ มาพร้อมกับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้านข้างด้วยนะคะ และถัดมาค่ะด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นชุดแต่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ เป็นรุ่นของ Ultimate X ค่ะ เขาก็จะมีชุดแต่งด้านข้างด้วยนะคะ ชายกันชนด้านข้างค่ะ และสำหรับการดีไซน์ด้านหลังนะคะ ที่ทันสมัยและหรูหรามากๆเลยนะคะ ก็เริ่มจากด้านบนก่อนเลยนะคะ คันนี้ค่ะเขาได้ติดตั้งเป็น เสาอากาศแบบครีบฉลามแล้วนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะคะ และไฟเบรกนะคะ ดวงที่ สาม นั่นเองค่ะ และถัดมาตรงนี้นะคะก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี เลยนะคะ การใช้ของ XForce นะคะของเขานะคะจะดีไซน์ออกมาเป็นสี smoke นะคะ สีรมดำค่ะ และไฟของเขานะคะจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ให้แสงสว่างชัดเจนนะคะ ออกแบบมาใหญ่แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ที่มองเห็นได้ชัดเจนด้วยนะคะ บอกเลยว่าออกแบบมานะคะเป็น แอล อี ดี หมดเลยค่ะ มาต่อกันที่นะคะ ตรงนี้ค่ะ เขาจะเป็นกล้องมองภาพขณะถอยจอดนะคะ เป็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ และมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ ชุดแต่งของเขาตรงนี้นะคะ ติดตั้งเป็นชุดชายกันชนด้านหลังมาด้วยค่ะ และสำหรับรุ่น XForce นะคะ ลูกค้าสามารถเปิดประตูท้ายได้หลายแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเปิดจากกุญแจนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบคลิกเซ็นเซอร์ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปิดจากด้านในนะคะ หรือกดจากปุ่มนี้ได้เลยนะคะ เปิดได้หลายแบบเลยนะคะ และสำหรับด้านในนะคะของเขาเนี่ยกว้างขวางนะคะ แล้วก็นั่งสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่วางสัมภาระเยอะๆ หรือว่าสามารถวางถุงก๊อฟนะคะ เราก็พับเบาะได้เลยนะคะ นี่ พับลงไปแบบนี้เลยนะคะ ก็จะพับได้ สี่สิบ หกสิบ นะคะ ลูกค้าก็จะได้พื้นที่ในการวางสัมภาระนั่นเองค่ะ และลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะว่าวางถุงก๊อฟได้ไหม วางได้ค่ะ ทั้งแนวนอนและแนวตั้งเลยค่ะ และด้านข้างนะคะยังมีไฟให้แสงสว่างเวลาลูกค้าเปิดใช้งานนะคะ เก็บของก็สามารถมองเห็นได้ชัดเจนค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ เซลอูบอกเลยว่ากว้างมากๆนะคะ วางสัมภาระได้เยอะจริงๆนะคะ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลยนะคะ ใช้งานตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ และต่อมาค่ะ ประตูท้ายไฟฟ้านะคะ เขาเด้งกลับให้ด้วยนะคะ เหมือนเวลามีเนี่ยเวลาโดนคนนะคะ ปิดท้ายไฟฟ้าปุ๊บเขาจะเด้งคืนกลับไปให้นะคะ ซึ่งลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าปิดลงมาแล้วจะจะโดนตัวเราหนีบตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ปิดแบบไฟฟ้าได้เลย หรือคลิกเซนเซอร์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาต่อด้านหน้ากันนะคะ เดี๋ยวมาชมออปชันด้านในกันนะคะ ว่าด้านในเขามีออปชันอะไรกันบ้างนะคะ มาเลยค่ะ สำหรับด้านในนะคะเซลอูแจ้งเลยนะว่าการดีไซน์ของเขานะคะ เขาจะดีไซน์เป็นโทนสีดำนะคะ และคอนโซลด้านหน้าของเขานะคะสำหรับด้านหน้านะคะ การดีไซน์ของเขาค่ะคอนโซลเขาจะตัดด้วยผ้าชนิดพิเศษนะคะ ดูหรูหรามากๆเลย และทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะ และมาพร้อมกับหน้าจอนะคะ เดี๋ยวเซลอูจะพาดูหน้าจอนะคะ Android กับหน้าจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันกันนะคะ ฟังก์ชันเขาให้มาดูเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ เดี๋ยวเซลอูสไลด์ให้ดูนะคะ เขาก็จะมีเมนูนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับโทรศัพท์วางสายนะคะ หรือว่าเราจะสามารถดู เมนูการขับขี่ก็ได้นะคะ แบตเตอรี่นะคะ ว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ นี่ค่ะ หน้าจอของเขานะคะ เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay นะคะ ดูหนังฟังเพลงนะคะ มัลติมิเตอร์นะคะ ตั้งค่าได้หมดเลยนะคะ นี่ การบำรุงรักษานะคะ ลูกค้าก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะคะเซลล์อูให้ดูกล้องนะคะ ที่เป็น สามร้อยหกสิบ องศา ลูกค้าสามารถกดดูได้นะคะ ก็จะมีให้ดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างค่ะ ด้านหน้าหรือว่าหรือว่าด้านขวานะคะ แล้วก็จะมีปุ่มกดนะคะ ดูกล้องที่พวงมาลัยนะคะ ก็จะมองเห็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ นี่เราก็สามารถกดดูได้นะคะ ด้านซ้ายนะคะ ต่อมาค่ะ เมนูต่อไปนะคะ ก็จะเป็น มัลติมิเตอร์นะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถดูข้อมูลการทำงานนะคะได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น พวงมาลัยนะคะ องศาต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเครื่องเสียงกันบ้างนะคะ เครื่องเสียงของเรานะคะ เป็นลำโพงของ Yamaha เลยนะคะ ให้มาทั้งหมด แปด ตัวเลยนะคะ ฟังกันจุกๆเลยนะคะ เสียงเครื่องเสียงเขาดีมากๆนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันเลยค่ะ
ระหว่างที่มีดาวดวงหนึ่งโคจรในอวกา
ตั้งค่าเสียง
ศ จากวันนั้น สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเจอ
ตำแหน่งการฟัง
คงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้ว ถูกมาแทนด้วยดวงตาคู่ของ
เราสามารถเลือกตำแหน่งให้ลำโพงออกทาง
เธอ
ด้านหน้าก็ได้นะคะ ด้านคนขับก็ได้นะคะ
ทินจากนี้มีไว้
ด้านหลังนะคะหรือว่าเลือกให้ออกทั้งหมดก็ได้นะคะ
นับวัน นาฬิ
ลูกค้าสามารถกดตั้งค่าได้เลยค่ะ
กามีไว้เฝ้าคอยนับนาที ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาและพบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่เดินดูแลข้างเธออีกเมื่อวันและที่จุมพิษเธอสักหลายครั้ง
เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันการปรับเครื่องเสียงกันบ้างนะคะ ที่พี่ๆเขาให้ความสนใจกันมากๆเลยนะคะ มีเมนูให้เลือกเยอะเลยนะคะ ลูกค้าสามารถตั้งค่าได้ไม่ว่าจะเป็น Fader Balance นะคะ หรือว่า Tone Control นะคะ Fader Balance นะคะ เขาก็จะมีตำแหน่งนะคะ ที่ระบุให้ลูกค้าแบบเซตตั้งค่าได้เลย นะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะจะเป็น Tone Control นะคะ เลือกเสียงแหลม เสียงปานกลาง เสียงทุ้มนะคะ ลูกค้าตั้งค่าได้เลยนะคะ และถัดมาตรงนี้จะเป็นประเภทเสียง นี่ประเภทเสียงลูกค้าก็เลือกได้เลยนะคะ รอบทิศทางสูงต่ำหรือปิดนะคะ ได้หมดตำแหน่งการฟังนะคะที่แจ้งนะคะ ไม่ว่าให้ลำโพงออกทางคนขับด้านหน้าด้านหลังหรือทั้งหมด นะคะ และระดับเสียงชดเชยความเร็วนะคะ เลือกระดับได้เลยนะคะ และยังมีเมนูนะคะ เครื่องปรับอากาศด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถดูนี่เลยค่ะ ระบบเครื่องปรับอากาศกดตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าลูกค้าจะกดแบบแมนนวลตรงนี้ก็ได้นะคะ มีระบบ Nano อี เอ็กซ์ มาให้ด้วยนะคะ Wireless Charger นะคะ ชาร์จโทรศัพท์นะคะ วางลงไปแล้วก็ชาร์จอัตโนมัติเลยนะคะ และยังไม่พอค่ะ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าปุ่ม Auto Hold นะคะ และ เจ็ด Drive Mode นะคะ และที่สำคัญค่ะ ปุ่ม Power ของเราย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ในรุ่น XForce นั่นเองค่ะ และการดีไซน์ด้านในนะคะ ตรงนี้นะคะของเขาจะมีที่เก็บอุณหภูมิความเย็นด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่เพียงแค่หมุนง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ใช้งานสะดวกมากๆนะคะ เขาก็จะเก็บอุณหภูมิให้เรานะคะ และการดีไซน์ภายในนะคะ โดยรวมแล้วหรูหรามากๆเลยนะคะ มาต่อที่เบาะกันเลยค่ะ เบาะของเขาจะเป็นเบาะฮีทการ์ดนะคะ ระบายความร้อนนะคะ เป็นเบาะ หนังสีดำนะคะ ตัดสี มอคค่านะคะ ดูสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูแลง่ายด้วยค่ะ เซลอูพาชมชุดแต่งเพิ่มเติมนะคะ ชิ้นที่ห้าค่ะ ก็จะเป็น scuff plate นะคะ เป็นคำว่า XForce ตรงนี้เลยเป็นสีโครเมียมนะคะ และมาพร้อมกับเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ ปรับได้แปดทิศทางเลยนะคะ ใช้งานสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ยังไม่พอนะคะ เซลล์อูเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ การดีไซน์นะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับผ้าชนิดพิเศษนะคะ สีเทาแบบนี้เลยนะคะ ดูแลง่ายและดูดีมากๆเลยนะคะ และตรงนี้ค่ะก็จะเป็นล็อกรถนะคะ ปลดล็อกปรับกระจกไฟฟ้านะคะ จะอยู่ฝั่งนี้เลยนะคะ และลำโพงยามาฮ่านะคะ บอกเลยว่าตรงนี้ไม่ใช่แค่การดีไซน์แบบนี้นะคะ เขายังมีไฟนะไฟที่แบบเป็นไฟสร้างบรรยากาศนะคะ ให้แสงสว่างที่แบบสวยงามนุ่มนวลตามากๆเลยค่ะ เวลาลูกค้าเปิดใช้งานนะคะ ตอนกลางคืนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เซลล์อูพาชมรอบคันแล้วบอกเลยว่า All New XForce นะคะ HEV นะคะ รุ่นนี้ออกมานะคะ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จริงๆค่ะ และยังไม่พอมาพร้อมกับฟังก์ชันและออปชันที่คุ้มค่าคุ้มราคาและทันสมัยมากๆนะคะ ท่านไหนนะคะที่มองหารถ XForce นะคะ สามารถทักหาเซลล์อูได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะโปรโมชั่นดีๆนะคะ เซลล์อูมีมาให้ลูกเพจทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าฟรีค่าบำรุงรักษานานถึง ห้า ปี และรับประกันแบตเตอรี่นานถึง สิบ ปีเลยค่ะ ท่านไหนนะคะที่สนใจอยากทดลองขับนะคะ ทักหาเซลล์อูได้เลยนะคะ มิตซูเอเบิลสาขารามอินทราค่ะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ ห้า ห้า เก้า สาม ห้า นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เซลล์อูขอลาไปก่อนกับรถ XForce สวยๆ คันนี้นะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ